ตัวแทนหมู่บ้านโบว์ เมลดารีบเม้นหลังเห็นต้าหนิงหวานเจเจเวอร์ เป็นโพสต์ที่ต้องร้องฮิ้วกันทั้งประเทศกับโพสต์ที่ต้าหนิงกัญญวีอวยพรวันคล้ายวันเกิดหวานใจหนุ่มเจเจกฤษภูมิพิบูลสงคราม อายุครบเบญจเพส ยี่สิบห้า พอดิบพอดี โดยต้าหนิงลงภาพคู่สุดหวานที่หลายๆคนไม่เคยเห็นพร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday May the First always be with you งานนี้คอมเมนต์แซวเพียบ รวมทั้งคอมเมนต์ตัวแทนหมู่บ้านจากโมเบลดา เพื่อนซี้สาวต้าหนิงที่มาแซวว่า หูยเหม็นเหม็น Happy Birthday